หลังจากดาวน์โหลดโปรแกรมอย่าง Thunderbird มาติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าให้ใช้งานอีเมลส่วนตัวได้แล้ว ผู้ใช้สามารถใช้ฟีเจอร์ที่มีมาให้ในตัวโปรแกรมในการจัดการแยกอีเมลขยะออกจากอีเมลสำคัญได้ด้วยวิธีการง่ายๆ แล้วก็เป็นขั้นเป็นตอน โดยเริ่มจากการคลิกไปที่ Tools แล้วเลือก Options จากนั้นคลิกไปที่หมวด Security แล้วเลือกที่แท็บ Junk ทำเครื่องหมายถูกที่หน้าคำว่า When I mark message as junk แล้วเลือก Move them to account junk folder จากนั้นคลิกโอเคเพื่อกลับสู่หน้าต่างหลักครับ ใน Inbox ที่มีจดหมายเข้ามาบ้างแล้ว ผู้ใช้สามารถคลิกรายงานกับตัวโปรแกรมว่าอีเมลฉบับไหนบ้างที่เป็นอีเมลขยะ โดยคลิกที่เครื่องหมายรูปเปลวเพลิงสีส้ม ซึ่งสามารถคลิกที่ด้านหลังของหัวข้ออีเมลได้เลย หรือจะเข้าไปคลิกในขณะที่อ่านอีเมลฉบับนั้นๆ ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ต้องขอเตือนก่อนนะครับว่าการคลิกของเราจะช่วยเป็นฐานข้อมูลให้กับตัวโปรแกรม ซึ่งจะเรียนรู้จากการแบ่งแยกของเราไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นหากเราคลิกรายงานอีเมลสำคัญว่าเป็นอีเมลขยะก็จะส่งผลให้ตัวโปรแกรมทำงานผิดพลาดในอนาคตได้ ทดสอบประมาณ 5-6 ฉบับจากนั้นก็ลองใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลดูนะครับ คลิกที่เมนู Tools แล้วเลือก Run Junk Mail Control on Folder จากนั้นไม่นานนะครับตัวโปรแกรมจะคำนวณจากฐานข้อมูลที่เราเพิ่งจะคลิกไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเลือกอีเมลที่เป็นขยะ แล้วย้ายไปอยู่ในโฟลเดอร์ Junk ให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าอีเมลสำคัญเกิดถูกย้ายไปใน Junk Folder ผู้ใช้ก็สามารถคลิกบอกโปรแกรมได้นะครับว่าอันนี้ไม่ได้เป็นขยะ เพื่อให้โปรแกรมนั้นพัฒนาฐานข้อมูลใหม่ ให้แม่นยำกว่าเดิมนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับที่ www.60vi.com นะครับ